สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ครับแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสิบเจ็ด มานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน ครับคลิปก้อนหน้านี้ครับพี่น้องลงไปแล้วพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีพี่ประกายคนภูเขาสี่สำนักเด็ดครับพี่น้องเนาะพร้อมกับเลขธูปองค์พระพิฆเนศพร้อมเด้อครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รอคอยรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อลาดพร้าวครับผมหรือว่าเด่นเดินดีพี่ประกาย คนภูเขาครับผมลงไปแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทาง อาลาวพัฒนาเจปูครับพี่น้องเนาะกลับมาแล้วเด้อครับผมเจปูครับอาจารย์เอปันโชคครับผม ครับอาจารย์ผู้ อาจารย์เอกแล้วก็ปู่ขุนเด้อครับพี่น้องครับผมครับมาเบิ่งมาพิจารณาไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผมแต่ละเซียนเพิ่นก็มีที่เด็ดครับพี่น้องเนาะครับผม มื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศเด้อครับพี่น้องส้มเขาครับ เขาเขียวๆปีนี้เขาสิบ่สูงหลายเด้อครับผมบ่คือปีกายเพราะว่าเพิ่นใส่เขาพันเตี้ยครับพี่น้องเนาะครับเขาพันเตี้ยเวลาเกี่ยวก็จังสิบ่ยากครับผมเพราะว่า ปีกายนี่ อ่าเขาล่มครับผมเขาล่ม ผลผลิตก็เลย ลดลงไปครับปีนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็เลยเอา เขาเตี้ยมาใส่ครับผม แต่ แต่ว่าเขาเตี้ยก็เบิ่งแล้วก็ ใบออกเหลืองเด้อครับพี่น้องเนาะครับบ่รู้คือกันกับพี่น้องบ่ทราบคือกัน สิออกเหลืองๆ เอาเพิ่นอาจจะท่านใด อ่า ติดหรือว่าท่านใดใหญ่กว่านี้ครับผมเดี๋ยวจะค่อยมาเบิ่งกันครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนารวมเซียนในคลิปนี้ครับผมครับน้ำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ขุนครับ อาจารย์ อาจารย์ผู้ครับผมเจ๊ปูอาจารย์เอก แล้วก็ อาจารย์เอปันโชคเด้อครับพี่น้องครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ น้ำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับน้ำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเด็ดห้าสำนักกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมแนวทางลาวพัฒนาสำนักแรกครับผมเผลอบ่ได้เด้อครับผมกลับมาแล้วครับหลังจากที่เดินดีต่อเนื่องครับผมเจบูเพิ่นเจปูเพิ่นหายไปงวดหนึ่งเด้อครับพี่น้องงวดว่างหัน ครับงวดนี้ครับ เด่นบนมีสองสูตรครับพี่น้องเนาะเด่นบนล่างสูตรที่หนึ่ง สี่ห้าหก สูตรที่สอง เก้าศูนย์หนึ่งครับ ประกบคู่ได้เก้าคู่ได้ครับผม อย่าเผลอได้ครับพี่น้อง เลขชุดประกบคู่เพิ่นเดินดีมากครับผมครับออกเก้าศูนย์สองรอบครับพี่น้องเนาะออกเก้าศูนย์สองรอบ ครับ งวดนี้ได้ประกบคู่มาแล้วครับผม สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ และหกหนึ่งครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับผมแคปหน้าจอไว้ ลาวพัฒนาเจปู อาจารย์เอครับผมอาจารย์เอปันโชคครับ งวดนี้ครับยี่สิบสองกรกฎาคมหกสิบเจ็ด แนวทางตัวเลขกลับมา ใกล้เคียงกับเจปูอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ เด่นอาจารย์เอครับผม เก้าศูนย์หนึ่งสี่ เก้าศูนย์หนึ่งสี่ เลขติดบนล่างสี่ห้าหกครับ สองตัวบนล่างเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่และหนึ่งสี่นี่คือตัวเน้นเด้อครับพี่น้องตัวเน้น สี่ห้า สี่หกและห้าหกครับตัวร่องครับ ก็มีความ ชนกันอยู่ครับพี่น้องเนาะครับชนกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็น เก้าสี่ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ครับผม นี่แหละครับ อาจารย์เอกอาจารย์เอและเจปูครับ ครับ สำนักต่อมาครับพี่น้องอาจารย์ผู้เด้อครับผม อาจารย์ผู้ครับ อาจารย์ผู้ นี่แหละครับ งวดนี้อาจารย์ผู้ให้วิ่งลูดเก้ากับศูนย์ครับผมวิ่งลูดบนล่างเก้ากับศูนย์ ครับ สองตัวบนล่าง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ครับ ตัวเน้นมีหกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้าและเจ็ดศูนย์ครับผม อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอกครับผม อาจารย์เอก ว่าหันเข้าที่เด่นห้าครับผม ครับชุดเต็มจะมีหาศูนย์ศูนย์หาครับผมอาจารย์เพิ่นบ่ได้ให้ชุดเต็มครับ เอา งวดนี้อาจารย์เอกครับผมแยกบนแยกล่างให้เด้อครับพี่น้อง เด่นบนหกกับเจ็ดครับ สองตัวบนหกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หกหกและเจ็ดเจ็ดกันเบิ้ล ตัวเน้นก็จะมีหกเก้า หกศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ครับผม แล้วก็ตัวเบิ้ลครับพี่น้องหกหกและเจ็ดเจ็ด เด่นล่างสามครับ สองตัวล่างสามแปด แปดสาม เก้าสามและ ศูนย์สามครับ เน้นทุกตัวครับพี่น้องเน้นทุกตัว ลาวพัฒนาอาจารย์เอกครับ ที่ลงคลิปไป ที่ลงไป ก้อนหน้านี้ก็มีความใกล้เคียงกันนี่แหละครับผมเพราะว่าจะเป็นอาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะ อาจารย์ผู้หรือว่า เจ๊ปูครับผมเลขเพิ่นจะชนกันอีหลีเด้อครับพี่น้องครับบางทีก็มาเชื่อกับบ่ได้ จัดเลขชนกันมาไว้เด้อครับพี่น้องแต่ด้วยความบังเอิญกับบ่ทราบเด้อครับผมนี่ ครับ ตั้งเช่นนี่ครับพี่น้องนะนี่ก็ชนแล้วนี่ แล้วกันนี่ชน เพิ่นก็มาคนละทิศละทางครับผมแต่ละสำนัก เพิ่นหนึ่งมาชนกันเด้อครับพี่น้อง ครับ แล้วก็เลขปูขุนครับพี่น้องครับเลขปูขุน ว่าหันปูหลุดไปครับผม เข้า อ่าหาครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ได้หนึ่งกับหกครับผมตัววิ่งลูดหนึ่ง ครับตัววินหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดเก้า สองตัวบนล่างหนึ่งห้าหนึ่งหก แปดห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดและ เก้าแปดครับ เน้นหนึ่งหกครับพี่น้องหนึ่งหกหกหนึ่งก็หลายเด้อครับผมว่าหันครับผมเพราะว่าอาจารย์เอก แล้วก็ เลขของ เจปูครับผม รวมไปถึงเลขของ อาจารย์เอครับพี่น้องเนาะครับชนกัน หนึ่งหกหกหนึ่ง สามตัวบนแปดหนึ่งหก หกเก้าแปดและหกแปดห้าครับผม นี่แหละครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผม เอา ท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับผมครับงวดวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ